ขณะนี้เวลา 5:30 น.โดยหลังจากที่น้องๆตื่นนอน ให้เวลาทำภารกิจส่วนตัวก่อนรวมเช็คยอดครับ
เตรียมรวม
และหลังจากการบริหารนะครับสิบเวรก็จะให้ไปทำภารกิจส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารครับและเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะครับที่โรงประกอบเลี้ยงของมทบ41เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ เมื่อมาถึงโรงประกอบเลี้ยงน้องๆพลทหารจะเดินแถวเป็นระเบียบเข้ารับอาหารและก่อนรับประทานอาหารจะมีการกล่าวรายนามผู้บังคับบัญชาและคำปฏิญาณ ก่อนการฝึกเราจะต้องตรวจสีปัสสาวะวัดอุณหภูมิซึ่งเป็นมาตรการการป้องกันการเกิดโรคลมร้อนครับวันนี้นะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการฝึกประจำวันนะครับวันนี้ก็จะมีการอ่านแผนที่การใช้เข็มทิศบุคคลการรบในเวลากลางวันป้อมสนามและเครื่องกีดขวางเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการฝึกประจำวันกันเลยครับ เราก็ผ่านกันมาแล้วครับกับการตามติดชีวิตของพลทหารใหม่ในช่วงเช้าและภาพบรรยากาศในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงฝากติดตามในช่วง EP 2 กันด้วยนะครับ
มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ